สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้า วันนี้ผมมีรถสวยๆมานำเสนอลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเป็น Isuzu ครับ Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max ปี 2005 Highlander นะครับ เครื่อง 3,000 ตัวนี้เป็น common rail แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันกันเลยนะครับ นี่ครับ สีสวยๆพร้อมทรงนะครับนี่ ตัวนี้เป็น Highlander นะครับ Highlander แท้นะครับ นี่ครับ สีสวยๆเดิมบางทั้งลำครับ ดูนะครับโลโก้ครับนี่ครับอยู่ครบหมดครับ นี่บันไดหลังสวยๆครับ ที่สำคัญมือเดียวป้ายแดงนะครับลูกค้านี่ครับ รถจากออกจากอิซูซุเงียบหมวนนะครับนี่มือเดียวป้ายแดงครับผม นี่ สีสวยๆครับลูกค้า ดูนะครับ นี่ สีสวยครับ สีสวยเดิมบางทั้งลำครับ นี่ครับ ดูฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงไม่งอกไม่ร่อนนะครับนี่ครับลูกค้า ภาษี68ครับ หลังคาครับสวยๆครับ ไม่ด้านนะครับ นี่ครับกระจกมองข้างครับสวยๆครับปรับไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างตัวนี้นี่ครับโลโก้ของ Highlander อยู่ครบครับ นี่ ยางดอกล้นๆครับ แม็กเดิมโรงงาน สวยๆครับ นี่ครับ ดูครับบันไดข้าง D-Max นะครับเดิมโรงงานสวยๆครับ บันไดข้างสวยๆครับ D-Max เดิมโรงงานนะครับนี่ ยางดี4เส้นนะครับลูกค้านี่คัดซีครับ คัดซีสวยๆครับไม่ลอกไม่หนิมแน่นอนครับ นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ ดูครับสีสวยมากครับคันนี้ สีสวยเดิมบางครับ พร้อมแม็กไลเนอร์นะครับพร้อม roll bar หลังนะครับสวยๆ กันศาสตร์ D-Max นะครับลูกค้ากันศาสตร์ D-Max นะครับ นี่ roll bar สวยๆครับ ไฟที่3ไฟ roll bar ออกหมดนะครับ ออกครบทุกจุดนะครับลูกค้าตัวนี้ ไฟที่3ไฟ roll bar ออกครบนะครับ ไฟส่องทะเบียนตัวนี้ออกครบนะครับผมเช็คให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าออกหมดนะครับ ไฟส่องทะเบียนนะครับบันไดหลัง ออกครบให้ออกครบทุกตัวครับผมเช็คให้เรียบร้อยนี่ครับสีสวยๆครับลูกค้า ครับยางดี4เส้นแน่นอนครับ ใช้อีกยาวครับผมนี่ครับคัดซีครับ นี่ครับสวยๆครับคัดซี นี่บันไดข้างครับสวยๆครับ D-Max นะครับ บันไดข้าง D-Max นะครับลูกค้านี่ครับโลโก้ Highlander นะครับ นี่ ยางดี4เส้นครับลูกค้า นี่ สวยๆครับดูกันศาสตร์ครับ นี่กันศาสตร์ดีแม็กนะครับ นี่ครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับนี่ครับมอก.อีซูซุครับผมนี่ มีครบนะครับ สีสวยๆครับลูกค้า น่าใช้มากครับเครื่อง 3,000 เครื่อง 3,000 เป็น common rail นะครับลูกค้านี่ครับกระจังหน้าสวยๆครับ มีกันแมงให้ด้วยนะครับ เครื่อง 3,000 common rail ไม่อืดครับไม่อืดไม่รอเหยียบพุ่งกระฉูดแน่นอนครับเครื่อง 3,000 ตัวนี้ครับประหยัดน้ำมันนะครับเป็น common rail นะครับนี่ครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์ครับนี่ครับ เดี๋ยวพาดูภายในกันนะครับลูกค้า ภายในสวยสะอาดครับนี่ครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับพับได้ใช้ได้ครบทุกจุดนะครับนี่ ดูครับ คอนโซลหน้าสวยๆครับลูกค้านี่ครับ คอนโซลหน้าสวยๆเลยนะครับ นี่ หลังคาครับนี่หลังคาสวยๆใสๆนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดด้านในกันอีกรอบดีกว่านะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันกันก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูฝาถังน้ำมันอะไรกันบ้างนะครับลูกค้า นี่ครับสวยๆครับกระบะแม็กไลเนอร์สวยๆพร้อมตัวยึดลูกยางมีครบทุกจุดนะครับนี่ครับ อยู่ครบทุกตัวนะครับนี่1 2 3 4 5 6อยู่ครบทุกตัวนะครับลูกค้า นี่ครับ นี่ดีเซลนะครับนี่ สวยๆใสๆครับน็อตไม่เคยขยับสักตัวแน่นอนครับคันนี้ผมการันตีได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาดูซอกประตูกันก่อนดีกว่านะครับ นี่ประตูฝั่งนี้ก็สวยครับ สวยทุกบานครับลูกค้านี่ครับ น็อตแก้มนะครับลูกค้ามาร์คช็อคอยู่ครบครับนี่มาร์คช็อคนะครับเดิมโรงงานนะครับ เห็นไหมครับมาร์คช็อคอยู่ครบครับนี่คอนโซลหน้าสวยๆครับ นี่ สวยๆสวยทั้งลำครับ นี่ เดิมสนิทครับไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับ การันตีให้เลยครับคันนี้ ที่สำคัญมือเดียวป้ายแดงพร้อมป้ายสวยนะครับลูกค้านี่ ดูนะครับ นี่ ตะเข็บเดิมทุกจุดครับ นี่ลูกค้า นี่ครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับนี่ตะเข็บท้ายสวยๆครับ ดูนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ดูครับให้ดูทุกจุดเลยนะครับ ไม่เคยแกะแน่นอนครับหัวน็อตครับ สวยๆเนียนๆครับลูกค้า ยางอะไหล่แม่แรงมีครบครับแม่แรงอยู่ใต้เบาะนะครับผมเช็คให้เรียบร้อยถอดมาทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ยางอะไหล่ครับ ช่วงล่างสวยๆครับ ไม่ลอกไม่หนิมแน่นอนครับลูกค้า เดี๋ยวพาดูซอกประตูฝั่งนี้นะครับ นี่ สวยๆครับลูกยางอะไรอยู่ครบครับดูครับมาร์คช็อคครับอยู่ครบทุกตัวครับไม่เคยแกะแน่นอนครับลูกค้านี่ มาร์คช็อค ดูนะครับ สวยๆใสๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูฝั่งผู้โดยสารครับดูลูกค้า นี่ สวยๆเลยนะครับ แม่แรงอะไรมีนะครับอยู่ใต้นี้นะครับลูกค้าแต่ต้องดึงตัวนี้ขึ้นนะครับมีครบพับการันตีให้ครับ มีครบทุกอันครับตัวนี้ จะได้ครบหมดนะครับ ดูซอกประตูครับนี่ สวยๆเนียนๆครับลูกค้าตัวนี้ตัวเช็คลมยางนะครับอยู่ครบครับ ตัวเช็คลมยางนะครับ เดี๋ยวพาดูตะเข็บนะครับ ตะเข็บบนครับนี่สวยๆครับ ไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับผมการันตีให้เลยนะครับลูกค้า นี่สวยๆครับผมให้ดูเลย นี่ น็อตไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ น่าใช้ครับ ตอบสนองดีมากครับเครื่อง 3,000 เปิดฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวดูฝากระโปรงกันก่อนเลยนะกันนะครับ นี่ครับ จีสอนนะครับ สติ๊กเกอร์เลเวลเดิมโรงงานนะครับนี่ มาช็อคเหรียญบาทอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับเหรียญบาทครับอยู่ครบทุกตัวครับลูกค้านี่ ผ้ากันความร้อนเดิมโรงงานครับจากอิซูซุนะครับ นี่เหรียญบาทอยู่ครบครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับลูกค้าผมให้ดูเลยนี่ ไม่ขยับแน่นอนครับ นี่ครับ เครื่องใสๆแห้งๆนะครับลูกค้าแห้งกิ๊กครับ ดูครับคานหน้า แก้มข้างนะครับไม่เคยขยับสักตัวครับลูกค้า คานหน้าสวยๆครับ นี่ รถไม่เคยขยับครับลูกค้าดูเลยนะครับ นี่ ไม่เคยหมุนสักตัวนะครับนี่ เพจเดิมครับอิซูซุนะครับ นี่สวยๆครับ ไม่เคยขยับเลยนะครับนี่ แก้มข้างครับไม่ขยับสักตัวนะครับนี่ ดูครับแห้งๆสวยๆครับ นี่แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ลูกค้า นี่ เอาไปใช้คุ้มแน่นอนครับผมการันตีไม่ต้องซ่อมครับใช้ยาวๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาฟังเสียงห้องเครื่องนะครับ คอมแอร์ลูกค้าเก่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับลูกค้า นี่แชะเดียวติดครับเดี๋ยวเปิดแอร์นะครับ นี่ ครับนิ่งๆเลยนะครับ ฟังเสียงเลยนะครับ นี่คอมแอร์เพิ่งเปลี่ยนนะครับใหม่ๆเลยนะครับ นี่คอมแอร์ลูกค้าเก่าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับแอร์หนาวเย็นยันไข่แน่นอนครับนี่ ห้องเครื่องนิ่งๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันอีกรอบนะครับ มาดูภายลูกเล่นภายในนะครับใช้ได้ครบนะครับลูกค้า ปึ๊บ นี่ ตอนนี้ไม่แท้นะครับวิ่ง210,000กว่ากิโลนะครับ นี่ไม่แท้เดิมโรงงานนะครับรถไม่ได้ค่อยใช้งานนะครับดูครับ ช่องแอร์ช่องอะไรใช้ได้ปกติที่เพิ่มพัดลมนะครับดูนะครับ นี่หนาวแน่นอนยันไข่แน่นอนครับเพราะว่าคอมแอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ช่องดูช่องแอร์ครับใช้ได้ครบนะครับไม่แตกไม่หักนะครับ เดี๋ยวนะครับลูกค้านี่ ดูมือจับครับนี่ สวยๆครับ นี่ อยู่ครบครับ book service มีครบนะครับนี่ครับลูกค้า คู่มือการใช้ ดูหลังคาครับนี่ ม่านกันแดดนี่ครับ ที่พัก สวยๆตอนนี้มีกระจกนะครับกระจกยังไม่แตกนะครับนี่สวยๆดูไฟในเก๋งครับมาใช้ได้ครบทุกตัวครับ ดูนะครับนี่สวยๆครับสวยๆใสๆครับ ดูครับ ให้ดูคอนโซลนะครับสวยๆครับฟอกออกอย่างดีครับลูกค้า ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับดูเกียร์ครับอันเกียร์ครับ นี่ ดูเบาะครับนี่ลูกค้า ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่ฉีกนะครับเบาะเดิมนะครับนี่คอนโซลส่วนกลางใช้ได้ครบนะครับมี2ชั้นครับนี่ ใช้ได้ครบทุกจุดนะครับเนี่ยดูด้านหลังครับ แผงหลังสวยๆแผงประตูข้างสวยๆครับแคปนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ วิทยุบลูทูธได้นะครับเปิดได้ปกตินะครับตัวนี้ครับนี่เปิดได้ปกตินะครับนี่ เปิดได้ปกตินะครับ ใช้ได้ปกตินะครับนี่ ดูกระจกไฟฟ้ากันนะครับลูกค้าตัวนี้ออโต้นะครับนี่ ใช้ได้ครบนะครับ ฝั่งนู้นครับนี่ขึ้นลงปกตินะครับ เซ็นทรัลล็อกครับ ล็อกปกติ ตัวนี้จะล็อกกันฝั่งนู้นลงนะครับฝั่งผู้โดยสารลงนะครับเนี่ยผมกดแล้วนะครับ นี่จะกดไม่ลงเลยนะครับลูกค้า จะกดไม่ลงนะครับเดี๋ยวผมจะปลดล็อกนะครับยังใช้ได้ครบทุกจุดครับนี่ปลดล็อกแล้วนะครับ ลงแล้วครับ ใช้ได้ครบนะครับลูกค้า ไฟตัดหมอกไฟหน้าอะไรมีครบ ออกครบทุกจุดแน่นอนผมเช็คให้แล้วนะครับ นี่สวยๆครับลูกค้าดูนะครับ อ๋อลืมกระจกข้างนะครับเนี่ยกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ ฝั่งนู้นครับลูกค้า ใช้ได้ครบทุกตัวนะครับ นี่สวยๆนะครับลูกค้า แผงประตูครับสวยๆเลยนะครับลูกค้า ไม่แรงอะไรมีครบครับ ดูประตูอีกขอบประตูอีกรอบนะครับนี่สวยๆครับ สีสวยๆครับลูกค้า นี่ อ่ะ ผมขอเปิดราคาคันนี้เลยนะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่153,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า153,000 บาทนะครับ ถ้าสดโทรมาคุยครับลดได้ครับจะให้จัดส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิมครับผมขับส่งเองขึ้นรถสไลด์ ขึ้นเทรลเลอร์จัดให้ได้หมดครับตามคำขอของลูกค้านะครับนี่ครับ สีสวยๆครับ แถมป้ายไปให้ด้วยนะครับ5252ป้ายสวยนะครับแต่ก่อนคันนี้ป้ายตอง5นะครับนี่ลูกค้าเก่าเลยไปเปลี่ยนให้เป็น5252นะครับแต่มือเดียวป้ายแดงเหมือนเดิมครับผมการันตีให้เลยคันนี้พร้อมใช้น่าใช้ยางดอกล้นลูกค้าเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับ ถ้าจะผ่อนได้ครับงวดเริ่มต้นที่ 3,400 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า 3,400 บาท60งวดเท่านั้นนะครับ คันนี้ครับถ้าสนใจ โทรหาผมได้เลยนะครับ 0934574449 ยินดีบริการลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับออกได้ทั่วไทยเหมือนเดิมครับลูกค้า